สวัสดีพ่อพี่น้องทุกท่านนะคะ ไผว่าชัยภูมิแรงอยากจูงแขนเข้ามาเบิง บันพ่อมาหอดแล้วแรงอีหลีเมมเอ้ย ขอกราบพี่น้องทั้งหลายทั้งผู้หญิงผู้ชายมากมายทั้งกระเทยบ่นึกเลยว่าสิเกิดมาหลายทั้งผู้หญิงผู้ชายกับบ่หลายเท่ากระเทยพวกกระเทยเขาอยู่กันเป็นหมู่มัดให้มาชุมนุมเขาสนุกจังเลยพวกกระเทยเขาไม่มีปัญหาเขาสนุกเฮฮาตามภาษาของกระเทยเขาไม่เคยก่อกวนที่เป็นเหตุหากินไปนอกเขตก็ไม่มีเรื่องเลยเขาทำตัวเหมือนตัวเองเป็นหญิงแต่ว่าชีวิตจริงเขาไม่ได้หญิงเขาเป็นกระเทย บุญบันไดเขาแตกมาโสดโสดอยู่ข้างเมมข้างโบสถ์เป็นกระเทยทั้งนั้นเลยพวกกระเทยบยานงูบยานผีว่าต้องมีของดีพีละนี้เป็นหมดเลย นางไก่ผู้ใต้เลยทำเป็นนางเสยเผลอระบายหำเลยเขาเรียกกระเทยกดดัน บางคนเบิ่งกระเทยบ่ออกเอากระเป๋าหอยศอกไปกระเทยทั้งนั้นเลย โอ้ยมื่อนี้กับบ่ได้มาผู้เดียว
ไผ่นอ
มากับฝรั่ง มื่อนี้ชนะแน่นอน
เป็นอย่างล่ะคือชนะ
มากับภาชนะ
อ้าว
โอ้ยก็ขอกราบสวัสดีพ่อพี่น้องเธอนึงนะคะ สวัสดีหลาย ห้าขวบ ไผ่ละนี่
เชอรี่
เชอรี่โอ๊ยปากไก่น้องพ้อย
เหรอ สิว่ากระเทยหลายน่ะมันหลายอีหลีบอบอก
หลายบ่หลายบ่หูแล้วนั่งอยู่แก่นั่นนั่งอยู่แก่นี่บ่เป็นกระเทยแต่เก้าอี้ก็บักขามสุดตัว สมมติผู้ชายเกิดมา100 คนเอาเป็นกระเทยไปละ50 คนอีก40 คนนี่เป็นกี่อีก10 คนนี่จะมาเป็นอย่างเอา
เป็นผู้ชาย
บอเป็นบ้าเป็นบอไปเลย
โอ้ แต่งตัวเป็นตะลุ่ยเนาะ
รวยบ่รวยบ่หูแล้วบ้านกูค่อยกินน้ำเป๊ปซี่สู้โต กับบ้าเพิ่นเนาะเบิ่งแต่งเนื้อแต่งตัวใส่เพชรใส่พลอยจะรวยเนาะ
โอ้ยรวยบ่รวยบ่อยากที่เว้าอยู่บ้านนั่นหมาแขวเหลืองกูโต
ใส่แขวให้มันท่องให้มันตี
มันกินขี้
หาสูสมากินชีเกาหารว่า
พอลุงพอลุง
ไผพอลุง
เจ้าตัวพอลุง
คนเท่าตังมาอยากเจ็บปากว่าสแตกย่ำหนาวจ้ะเนาะ เบื้องจากการแต่งเนื้อแต่งตัวเอิญพะลุงพนาเอิญไม่
แม่ป้าเนาะสัน
น้องแม่ต่อ4 ปีพุ่นเด้อ
เอิญเจ้
อย่ามาเอิญจีได้ว่าแม่กะลี
เอิญเอื่อยเนาะสัน
จำ
เคยไปบ่กรุงเทพ
บ่เคยบ่เคย
คอยไปกรุงเทพเนาะรวยแห้งยังวะรถเมล์นั่นบ่เคยนั่ง
มีรถส่วนตัวบ่
คอยยืนก็เอา
หาสูยืนต่อเอาแล้วเนี่ยเบิ่งขาวแบบเป็นป้านกยุ่งแม่ไข่
โอ้ยขนทองยังวะขนทอง
รวยคักรวยแน่เนาะ
เจ้าเคยเห็นคนนั่นเกิดมาแล้วตัวเป็นทองคือสังทองบ่
บ่เคยบ่เคย
เจ้าเบิ่งอันนี้ ทองมิลี่เลย
ท้องคักท้องแน่ท้องเจ้าของขุนกิตะเล่
เคยไปบ่ภาคเหนือ
บ่เคยบ่เคย
คอยไปภาคเหนือเนี่ยคอยรวยรวยได
เป็นหยังเจ้าเป็นเจ้าของภาคเหนือบ่
ไปเบิ่งที่ล่ะไปหอดนี่เขาก็สิว่าเลยนี่บ้านคอยเจ้านั่นบ้านคอยหรือบ้านเจ้า โอ้ยนอตกกับว่าถือ
ไปเที่ยวกันไหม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 จะไปก็รีบไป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  ไปกับพี่แล้วสบายไปไปไปเดี๋ยวพี่พาไปกินตับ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 
ขอเสียงตบมือเลยค่ะ
เฮ้ยพอแล้วเปลี่ยนเวลาเวลาเฮงหน่อยอยู่
กำลังม่วนเลยไหม
โอ้ นักเลงเนาะ
นักเลงมันนักเลงพื้นที่นี่เป็นของข่อยเด้เนี่ย
ปาด
พอดีมื้อเช้านี่ไปมีแหลกอยู่หน้าเซเว่นยังมา โทรบอกอ้ายมาแป๊บเดียวพออ้ายมาเท่านั้นบ่ยกมือไหว้เบิดสู่คน
ปาด ไอ้เจ้านี่คุ้มแถวนั้นเลยวะตี
บ่เราเป็นพระ
หาสูกะว่าอยู่ยังผ่านหน้าบ้านเมียข่อยแล้วดมน้ำกอนอกอนอคือแค่พดเป็นพระอยู่นี่
ว่าถึงพระ ท่านคิดยังไงกับคลิปโฟมดครับ
อาตมาว่ามันสั้นไปนะโยมนะ
น่ะ
บ่แมนบ่แมน
มันบ่แม่นจังสัน
จังได้ยีบัดนี้
ถามว่ามันถือหรือมันผิด
มันก็ผิดแล้วเนาะเป็นเรื่องอนาจารของเขา แต่มันก็สั่นไปนิดนึง
เอาคือว่าจังสัน เห็นหน้าตาจังจีนี่ไปตลาดนี่มีคนทักได้ครับ
ทักไว้จากไหนล่ะ
ปลาคอบ่อายปลาคอบ่อายอยู่โอ้ย ทักว่ารอเนี่ยกับไข่ นั่นมันนี่มีตำรวจมาแม่นอ
ไปละตำรวจ
มาเบิ้งว่าตำรวจอ่ะ นี่ นี่ กรรมการอยู่ทางไหนโอ้ สอบมาดูละตัวกำลังหัน คนน่ะคนน่ะ โอ้ ระเบียบนอระเบียบนอ โอ้เอียงนั่น
ตำรวจไงก็ยังมา
หนีไปไกลๆรายงานตำแหน่งเบิ่ง
ยศคอยนี่บอกสวสกสวสวสสสสสอมสอมสอสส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 
แปลว่าอย่างล่ะ
โอ้กูเดาเอา
พอดีตำรวจมา น้องๆอยู่ในนี่โหดจักกดตำรวจนี่แม่นบ่คดีถามให้เบิ่งได้ ตำรวจน่ะมันไม่ยศเป็นดาวแม่นบ่ดาวหนึ่งเขาเอิ้นหยัง
ร้อยตีเลย
สองดาวเขาเอิ้นหยัง
ร้อยโท
นี่ สองดาวก็ร้อยตีสองคน นั่นเพิ่นนี่ มากับผลิตน้ำมูมาให้ข่อยถามเนี่ย หูจักจีริพรน้ำไผ่บงบ่ หูว่าเราติดหยัง
ติดตำมงแล้ว มัก
เรามักตำบักฮง โทษที่บ่แมนหูว่าเราติดหยัง3 2 1ไปติดตีดีดิดติดตีดีดิดติดตีดีดิดตี ติดตีดีดิดติดตีดีดิดติดตีดีดิดตี ดิดตีดีดิดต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 ิด
โอ้
ติดตีดีดิดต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 ิด
เศร้าเศร้าเศร้า
นั่นว่าถึงนักร้องหูจักไหมไทยบ่มีไหมหูจักไหมไทย บอกหูจักไหมไทยอยู่ตี หูจักบ่ไหมไทยเราเดินหยัง
บ่หูเหลียวแล้วเดินหยังก่อน
บ่หูแม่นบ่3 2 1ไปเดินนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อตึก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  เอ้าพ่อไว้เนาะเต้นมาท่านหอดมวน นั่นมาหอดไหมไทย ไหมไทยเป็นหยังคือประกล้าขามสะพาน
บ่หูมาหูเป็นหยังก่อน
3 2 1ไปเป็นตาหากระดอ ตดเหม็นคักน้อผู้นี้ ตดมองนี้มันบ่เต็มที กะหาวิธี ไปขี่ซะเป็นหยัง ไปขี่
แต่งหน้าแต่งโตมากสิอยากได้เมียชัยภูมิแต่บ่
โอ้ยไม่ชัยภูมิเนี่ยมันไกลจากศรีสะเกษใดไม่อยากได้ดอกไม่เห็นบอกเขาบอกว่ารักคนบ้านไกลเอาใจยาก
แฟนเขามากเราไม่รู้ดูนี่ รักเขาได้เขาก็รักคนอื่นเป็น เขาไม่เห็นหน้าเราเขาก็ลืม
ไปกับมีคือกัน
มีหยังล่ะ
แม่วันนี้โชคดีที่มีผัว เพราะฉันเคยเสียตัวมาหลายหน มาวันนี้มีผัวเป็นตัวตน ขอขอบคุณผัวทุกๆคนในวันนี้ขอบพระคุณค่ะ
ล่ากรรมการในเด้อ
ลาบอกลา
เต้นจักยาวหนึ่ง
อ่ะก็ขอกล่าวคำว่าลา อ่ะยาวก็จบกันแล้วกันนะคะ ขอขอบคุณนะคะผู้ชมทุกคนและคณะกรรมการในวันนี้ขอบคุณมากนะคะ
โอ้ยเนาะ มันเบิดเวลาแล้วเดี๋ยวเขาตัดหักคะแนนขออภัยด้วยค่ะคณะกรรมการ
ไป โอ้บอกแต่ผู้อื่นเปล่า
โอ้ยเดี๋ยวกันของมาครับ นี่ยังล่ะนี่โอ้ต้องพ่อไข่ไข่ใหญ่
ลำดับที่59